ถ่ายแล้วเหรอครับ ภาพที่ทุกท่านกำลังจะได้เห็นนะฮะเป็นบรรยากาศการ บริจาคเลือดของนักเรียนโรงเรียนวิทยาคมครับ
แล้วคุณบริจาคยังครับ
อ๋อบริจาคแล้วครับ
กี่ถุงครับ
ก็ก็หนึ่งถุงหนึ่งถุง
อ๋อแล้วไอ้ครั้งแรกนี่เป็นไงบ้างครับ
ครั้งแรกก็ครั้งแรกนะฮะมันจะเจ็บๆหน่อยพอหาพอครั้งต่อไปก็จะเริ่มรู้สึกเสียวๆครับ ถุยไม่ใช่แล้วเจาะเลือดครับมันก็ทำเป็นธรรมดาครับ เจ็บเหมือนมดกัด มึงจะถ่ายกูหาเหี้ยอะไร มึงก็ถ่ายบรรยากาศไปเด้
ฮะ ไปซื้อดิ เอ้ยไปหา
เนี่ยเดินไป ตรงนี้เลย ป้ายห้าสิบอะไม่ได้ ไอ้เหี้ยมันเย็นตูดอะ มึงเอามึงใส่เสื้ออะไรเนี่ยหน่วยลงเชียร์ที่ข้างหลังพ่อมึงตาย แล้วจะถอดถอดไง
โอ้โห
เหมือนเหมือนไอ้พวกนั้นไอ้ไอ้มึงเห็นเสื้อทหารไหมที่มัน
เออนั่นแหละพวกนั่นแหละ
ทำตรงคอใช่ป่ะ
เออ เลิกเลิกเลิกไร้สาระเออ